Two, three. สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับวันนี้ถามมาเรื่อง เอ่อ
โลโซ
โลโซ่ฮะ
โซโล่
โซโล่เพลงหลอกใช้ของพวกเราทองพูนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เริ่มจาก intro นะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ D minor นะครับ เป็นทางคอร์ด
ไม่ใช่คิด
minor เอา B เฮ้ เฮ้
ที่
เฮ้
อ้าวโอ้โห
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มจาก intro แล้วกันนะครับ
ไม่ใช่คีย์แล้วก็ตัวพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่าครับผม
นะครับเริ่มจาก intro นะครับ ใช้ บันไดเสียง D minor นะครับ อยู่ใน pattern
ใช้ ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ได้ไหมพี่
ลิฟลิฟไม่ใช้ครับ เดี๋ยวปากแดงกันไม่ได้
เอ๊ะเดี๋ยวดู
เออได้
โอเค เริ่มจาก intro นะครับ ช้าๆแล้วกัน one two three
ครับ
แค่นี้เลยฮะ
อ่าจบไปแล้วครับ intro
มอง
ต่อไป
นี่นะฮะ
ท่อนโซโล่กลางครับ
ต้นมันจะมี unison นะครับ ก็มียู
สั้นสั้นมากไหมพี่
uni ยาวก็มีนะครับ
มันจะตลกไปไหน
นะ unison นะครับ ก็ unison กันทั้งวงนะครับ ตั้งสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ อ่ะ one
อ้าวพร้อมกันสองตัว
two three four นะครับก็มันจะมีสำเนียงนิดนึงลูกลูกกระชากลากถูนะครับ
ครับผม
กับสำหรับกองหน้านะเฮ้
กัดลองโชว์การกัดปิ๊กหน่อยครับผม
เอาไป
กัดปิ๊ก
ตลกแล้วตลกแล้วนะครับก็จะมีสำเนียงนิดนึง นะครับ
อ๋อดันดัน
ดันดันขึ้นลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
ดันขึ้นดันลง
อ่ะแล้วก็มาท่อน สโล เนี่ย
อ่ะ
one two three four
โอเค
นะครับ
จบเรื่อง
ใช้
อะไรครับ
ในเซิร์ฟเริ่มเริ่มเซ่เซ่เซ่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่า กูว่ามึงเมาแน่เลยสัส
ไม่ได้ว่า เป็นในเอ่อเขาเรียก
เพราะ ช่วยภาคช่วยภาคภาษาเขมรหน่อยครับผม
อะ เนียงประ นะครับ
จะเป็นแค่กันหนี
เอาใหม่นะฮะ
อ่าอีกทีครับอีกทีอีกที
ตอนสโลว์นะครับช้าๆนะครับว่า
อ่า
two three four
โอเคครับ
นะครับอ่าท่อนสโลว์นะครับเอ้าอีกท่อนหนึ่ง โอเคส่วนท่อน outro นะครับแบบช้าๆนะครับ ว่า two three โอเคแค่นี้นะครับ
ครับผม
ก็ไปดูแล้วก็แกะกันดูนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าหลอกใช้นะครับ
ครับผมไอ้ ครับไอ้ไอ้มือข้างกีตาร์ข้างหลังอยู่ไม่นิ่ง
<laughs> ฝากด้วยนะครับพวกเราทองพูนต้นกล้าบนเพลงนะครับสังกัดดีพอมิวสิก
ครับผม
ชายคาเพียงดาวกรุ๊ป
ครับพี่เมาไหมพี่
<laughs> ของไทยเมากาว <laughs> ตอนนี้ครับ
พี่พี่พี่กินหรือเสพไอ้ยพี่เสพหรือค้าครับผม
เปล่าครับผมเปล่าครับ I want to rock you!